สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำยำเล็บมือนางใส่หมูสับนะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไปในภาชนะที่เราจะยำนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณ1ทัพพีครึ่งนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ ลงไปประมาณ1ทัพพีครึ่งเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปนะคะ ประมาณ1ช้อนครึ่งค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บของเรามันละลายดีนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกนะคะ พริกแดงปั่นนะคะ ลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ บิวไม่ชอบกินเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขึ้นช่ายหั่นนะคะ ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะนาวนะคะ ลงไปประมาณ1ทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสับนะคะ ที่เรารวนไว้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เล็บมือนางนะคะ ที่เราลวกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะยำเล็บมือนางใส่หมูสับนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ